ดำเนินการขุดค้นนะคะ รวมทั้งผลสำรวจนะคะ เพราะว่าคุณจักรพันธ์เนี่ยได้เข้ามาตั้งแต่แรกเลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ ครับสำหรับในหัวข้อของผมนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการขุดค้นตกแต่งโบราณสถานสะพานขอมนะครับผมสำหรับโบราณสถานสะพานขอมนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ บริเวณ ประตูเมืองนะครับ ครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ลักษณะทั่วไปที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสะพานนะครับ สร้างด้วยศิลาแลงนะครับ มีขนาดความกว้าง สี่เมตรนะครับ ความยาว สิบหก เมตรนะครับ ความสูง สาม เมตรนะครับ รวมใต้ดินด้วยครับ ก็จะตั้งอยู่ในแอ่งที่มีถนนนะครับ ขนาดทั้งสองด้านนะครับ ด้านทิศเหนือและด้านทิศใต้ สะพานแห่งนี้นะครับระบุว่านะครับถูกกำหนดอายุนะครับ โดยการเปรียบเทียบกับอายุของสถาปัตยกรรมนะครับ ในสมัยวัฒนธรรมเขมรโบราณนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในจังหวัดสกลนครครับ ซึ่งจากรูปแบบศิลปกรรมของสถาปัตยกรรมตอนนั้นเนี่ยก็สามารถกำหนดอายุนะครับ ได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด นะครับ หรือประมาณ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน ปีมาแล้วนะครับ ก็เลยเป็น หัวข้อของการเสวนาในวันนี้นะครับ ว่าเป็นสะพานขอมพันปีนะครับ ครับ ทีนี้มันก็จะมีเอกสารนะครับที่กล่าวถึงสะพานขอมมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ พอลองไล่มาเนี่ยก็มีบันทึกการสำรวจในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ ในหนังสือบันทึกการเดินทางในลาวภาคหนึ่งนะครับ ของเอเตียนเอมอนิเย่นะครับ ก็มีบันทึกนะครับว่า ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยพวกเขมรสองคนเดินทางจากเมืองสขุนนะครับ หรือว่าสกลนะครับ โดยขี่ม้าไปทีละก้าวผ่านทุ่งนาและผ่านไปที่สะพานหินนะครับ ซึ่งเป็นสะพานสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ ที่ปูลงพื้นดินที่ปรับดีแล้ว สะพานดังกล่าวยาว ยี่สิบ เมตร กว้าง หก เมตร สูง สี่ เมตรนะครับ จากที่นั้นมองเห็นภูพิงได้ชัดเจนนะครับ ก็คือสะพานขอมในตอนนั้นนะครับ เขาก็จะเรียกว่าเป็นสะพานหินนะครับ แล้วก็ระบุด้วยครับว่าสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ เสด็จตรวจราชการเมืองสกลนครนะครับ ท่านก็มีบรรยายถึงสะพานขอมเอาไว้ด้วยนะครับ ตอนหนึ่งนะครับว่า มีสะพานหินเป็นสะพานศิลาแลงฝีมือของทำดีอยู่แห่งหนึ่ง เป็นของสมัยเดียวกับเทวสถานนะครับ ก็ก็ตอนกรมดำรงท่านมาครับ ก็ก็เรียกว่าสะพานหินนะครับ เป็นสะพานศิลาแลงเช่นเดียวกันครับ ถูกระบุว่าเป็นสะพานศิลาแลงนะครับ ครับ อ่า อันนี้จะเป็นภาพในอดีตนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของสะพานขอมนะครับ ก็มีการก่อสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ โดย จะเห็นเฉพาะส่วนของตัวสะพานนะครับ เสาสะพานอาจจะโผล่มาแค่บัวหัวเสานิดเดียว แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะจมอยู่ใต้ดิน อันนี้อีกรูปหนึ่งนะครับ ส่วนที่เห็นสะพานในในสมัยอดีตเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่สะพานเต็มๆแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เพราะว่าส่วนส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนของตรงกลางสะพานนะครับ แต่ว่าสะพานในปัจจุบันเนี่ยจะมีการต่อส่วนหัวกับส่วนท้ายส่วนส่วนหัวสะพานทั้งสองด้านเนี่ยออกมาแล้วนะครับ พอมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็มีใบบอกของศาลารัฐบาลมณฑลอุดรนะครับ ก็คือใบบอกเนี้ยจะส่งรูปโบราณสถานในจังหวัดสกลนครนะครับ ไป ถึง จางวางเอกเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะครับ เสนาบดีกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งในรูปนั้นเนี่ยจะมีรูปของธาตุดุมนะครับ รูป ธาตุนาเวง แล้วก็รูปสะพานหิน ซึ่งก็คือรูปสะพานขอมนั่นเองนะครับ ส่งไปด้วย พอมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ กรมศิลปากรนะครับ ได้ขึ้นทะเบียนสะพานขอมนะครับ เป็นโบราณสถานของชาตินะครับ การขึ้นทะเบียนในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นการขึ้นทะเบียนเฉพาะชื่อนะครับ ยังไม่ได้กำหนดเขตโบราณสถานนะครับ ขอบเขตของโบราณสถานนะครับ ตอนนั้นก็ยังเป็นอำเภอธาตุเชิงชุมอยู่นะครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ทาง พระเจ้าบรมเธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ได้กล่าวถึงสะพานขอมอีกครั้งหนึ่งในสารสมเด็จนะครับ ก็ กล่าวถึงว่าที่เมืองสกลนครนั้นมีถนนขอมไปจากพระธาตุเชิงชุม ขนาดกว้างราวสามวา มีสะพานข้ามห้วยก่อด้วยศิลาแลงทำดีน่าชมอยู่แห่งหนึ่ง ถนนนั้นยาวประมาณสองร้อยเส้น ไปถึงปราสาทหินแถวเทวไปถึงปราสาทหินเทวสถานฝ่ายวิษณุเวศอยู่บนไหล่เขาเรียกว่าอรดีนารายณ์เจงเวงนะครับ ก็ ก็กล่าวถึงสะพานข้ามห้วยนะครับก่อด้วยศิลาแลงนะครับ แสดงว่าตอนนั้นบางทีอาจจะมีสภาพเป็นเป็นห้วยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการเล่าย้อนย้อนตอนที่ท่านมาครั้งแรกนะครับ